เริ่มเก้าโมงนะครับ ได้ร้านซีพร้อม โชคชัยร่วมมิตรนะครับ ตอนนี้อยู่โลตัสลาดพร้าวสามกิโล แล้วอีกร้านนึงเป็นร้านพร้อม ร้านเดียวกันหรอวะทำไมชื่อเหมือนชื่อเหมือนกันแต่ว่ามีซีไม่มีซีโอเค เดี๋ยวไปรับของก่อน กี้งานต่อเนื่องแม่งยกเลิกไปละเนี่ย งานถัดไปได้ถูกยกเลิก กรุณาทำงานปัจจุบันให้เสร็จ เสร็จแล้วมันก็ส่งงานต่อเนื่องไอ้งานแบดมาให้กูห้าสิบเก้าบาท จากเมื่อกี้จะเป็นแปดสิบสี่ให้เป็นห้าสิบเก้าโอเค เดี๋ยวรอก่อน โชคชัยสี่นะครับ ที่เคยโดนลูกค้าบิดไปนะครับ แต่คราวนั้นก็เคลมได้ อันนี้ก็มานะครับ ที่ได้งานส่งของไปงานหนึ่ง ตรงนี้มันร้านมันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวรออาหารก่อน <coughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนแถวนี้เหรอ สี่สิบสอง ไม่ได้แดกหรอก มาส่งเชฟตะวันนะครับ ก่อนนี้นะ สี่สิบสอง แถวนี้นะบอกเลย จิ้มไปเถอะจอทะลุยังไม่ได้กินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับก่อน สี่สิบสอง บาท ไง มานะครับ ห้วยขวางงานซ้อนครับ ปกติกดไม่เคยได้แถวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน มันขึ้นนี่ คุณได้รับทางงานใหม่กรุณาทำงานให้เสร็จเพื่อทำงานต่อไป มาดูกัน งานไล่
ไลน์แมน ไลน์แมน
ถอยก่อน เซนตาแฟนตาเฟ่โอ้สี่ร้อยนะครับ ไปรับที่ไหนวะเนี่ย เอสพานาดโอเค เดี๋ยวไปรับงานนี้ก่อน <coughs> งานใหม่มาแล้วจ้า
ไลน์แมน ไลน์แมน
เซนตาเฟ่เพิ่งมาถึงจ้า งานต่อไปเป็นข้าวมันไก่แซ่บวันครับ โอเค เดี๋ยวไปรับของแป๊บหนึ่งแซ่บวันตรงไหนวะ กลับมาอีกสามโลจ้า วนไปวนมาสนุกดี ช่วงนี้ไลน์แมนไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลย ปวดเยี่ยวก็ปวด เข้าห้องน้ำก่อน ไปรับบอลชอนเสร็จก็เดี๋ยวไปรับเอเวอร์ดีเดย์เดย์เดย์ก่อน <laughs> โอ้เข้ามาห้วยขวางเนาะสี่สิบสองบาท บวกเจ็ดบาทตอนเที่ยงเนี่ยปกติไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินหรอกนะครับ ตอนนี้อ่ะไปไปทุกงานนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่อยู่คลองตันแล้วนะครับมาได้ก๋วยจั๊บน้ำข้นเฮียหุยนะครับ ก่อนบ่ายโมงวันนี้ได้ห้าร้อยละเริ่มเก้าโมงเช้า งานพอมานอกๆหน่อยปุ๊บมันก็อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็มีงานเมื่อกี้ก็วิ่งมารับสามโลก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เจองานแบดเข้าไปอีกนะครับส่งปีดีแล้วก็เดี๋ยวมาส่งที่ทองหล่อโอเควนไปวนมาเนี่ยแหละนะครับ <coughs> นี่กำลังส่งส่งงานในนี่นะส่งงานต่อเนื่องนี่มีงานใหม่มาอีกแล้วร้านคีโตเราโอ้โหโอเคเดี๋ยวส่งเจ้านี้ก่อนมาส่งโมเวนปิกเอกมัยนะครับแล้วก็ได้งานต่อเนื่องอีกแล้วนะครับราเมงไอพูโดไอพูโดราเมงนะครับไม่ใช่เขาอ่านว่าฮิปพูโดไม่ใช่ไอพูโด <laughs> โอเคส่งอันนี้ก่อนงานใหม่มาอีกแล้วนะครับกำลังจะไปส่งปลายทางอันเนี้ยถ้าเรากดเข้าไปดูใช่ปะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันเมื่อกี้มันบอกว่ามันมันกำลังขึ้นมันขึ้นรายละเอียดนะครับว่างานเนี้ยอย่างคือคือยังไม่เริ่มใช่ป่ะแต่ถ้าลูกค้าทักมาตอนนี้ก็จะไม่ตอบจะไม่เข้าไปดูเลยเพราะว่าถ้าเข้าไปตอบแสดงว่าเรายืนยันว่าเราเรารับออเดอร์แล้วอะแต่ลูกค้าแม่งจะอ้างว่าทำไมเราไม่ยอมไปรับของนะครับโอเคเดี๋ยวไปส่งเจ้านี้ก่อนแล้วก็ไปต่อที่ เอ็ม คอเทีย มาเจอทองสำมิดนะครับไปส่งแถวๆอโศกมั้งเออโรงแรมสักอย่างแล้วก็นี่ได้งานต่อเนื่องอีกแล้วสุขุมวิทซอยหนึ่งโอ้โหไปรับอาหารก่อนเด้งมาอีกแล้วดูดิโอ้โหบางรักโอ้โหเยี่ยไปส่งสมุทรปราการกลับบ้านไงเนี่ยแม่เจ้างานนี้เป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวกดส่งเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่สมุทรปราการนะครับศรีเจริญวิลล่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ได้เยอะขนาดนี้บอกเลยนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงตอนนี้ก็ หกโมงพอดี ตอนนี้อยู่สมุทรปราการครับ หมู่บ้านศรีเจริญวิลล่านะครับ เป็นงานสุดท้ายได้มาจากสีลม เกือบ สามร้อย นะครับ งานนี้ โอเค วันนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ รับทุกงาน วันนี้เติมเครดิตไป สาม ครั้ง ครั้งละ สองพัน หกพัน วันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าก็กลับบ้านไกลหน่อย ตอนนี้เองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ